ในขณะที่อูโบหลินกำลังสำรวจแผ่นน้ำแข็งแอนตาร์กติกาโดยใช้วิธีการที่ดั้งเดิมที่สุด เย่เฉินได้เก็บตัวอยู่ที่สถานีวิจัยนอร์ดิกมาแล้ว 20 วัน ในช่วง 20 วันนี้เขาฝึกฝนผนึกมือมหาสุริยะพระพุทธเจ้าแทบไม่หยุดหย่อน สิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจคือเมื่อเขาเชี่ยวชาญผนึกมือมหาสุริยะพระพุทธเจ้ามากขึ้น ความเร็วในการฝึกฝนของเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และพลังปราณของเขาก็เติบโตเร็วกว่าเดิมมาก ในสายตาของหยุนรูโกและซ่งรูอยู่ความเร็วในการฝึกฝนผนึกมือของเย่เฉินเร็วกว่าพวกเธอมากกว่า1ระดับ เมื่อเย่เฉินฝึกฝนผนึกมือครบ 80 แบบ หยุนรูโกทำได้เพียงไม่ถึง 30 แบบ และสำหรับซ่งรูอยู่ความเร็วของเธอยิ่งช้ากว่าอาจจะยังไม่ถึง 20 แบบด้วยซ้ำ สำหรับเย่เฉินผนึกมือเหล่านี้เมื่อเชี่ยวชาญแล้วดูเหมือนจะถูกสลักไว้ในจิตใจของเขา แม้กระทั่งเกินขอบเขตของความจำของกล้ามเนื้อ บ่อยครั้งที่เมื่อฝึกฝนผนึกมือหนึ่งเสร็จแล้ว ผนึกมืออีก4หรือ5แบบก็ถูกเตรียมขึ้นโดยไม่รู้ตัวแล้ว เย่เฉินค่อยๆค้นพบว่าเขามีพรสวรรค์ที่อธิบายไม่ได้ในการใช้คาถาผนึกมือเหล่านี้ และดูเหมือนจะมีพลังลึกลับบางอย่างอยู่ในร่างกายที่ช่วยให้เขารวดเร็วขึ้นเรื่อยๆ ในเวลา 20 วันพลังปราณของเขากลับคืนมาอย่างเหลือเฟืออย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เมื่อพลังปราณของเขาเหลือเฟือจนไม่มีที่ไป เย่เฉินลืมตาขึ้นและเห็นหยุนรูโกและซ่งรูอยู่ยังคงนั่งขัดสมาธิฝึกคาถาผนึกมืออยู่ เขาจึงลุกขึ้นอย่างเงียบๆและออกจากห้องที่เงียบสงบของเขา เมื่อถึงขีดจำกัดแล้วเขาคิดที่จะทำข้อตกลงกับสิ่งลึกลับนั้นอีกครั้ง ดังนั้นเขาจึงเดินไปที่หน้าต่างและมองออกไป ข้างนอกเป็นค่ำคืนที่ไม่มีที่สิ้นสุด และเคียงข้างค่ำคืนนั้นแสงเหนืออันมหัศจรรย์ทอดยาวไปจนถึงขอบฟ้า สภาพอากาศในแอนตาร์กติกากำลังหนาวเย็นลงเรื่อยๆ และแสงเหนือก็ปรากฏบ่อยขึ้นและครอบคลุมพื้นที่กว้างขึ้น ปัจจุบันแสงเหนือปรากฏเกือบตลอด 24 ชั่วโมง และจะไม่หยุดไปอีกหลายเดือน ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจเรียกหยุนรูโกและซ่งรูอยู่มา แล้วพาพวกเขาไปรออยู่ใต้แสงเหนือเพื่อดูว่าจะมีคาถาใหม่ๆปรากฏขึ้นหรือไม่หลิน ว่านเอ๋อเห็นเขาจึงเดินเข้ามาถามด้วยความยินดีว่า นายน้อยออกมาจากการจำศีลแล้ว ช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างคะ เย่เฉินยิ้มและกล่าวว่า ค่อนข้างดีทีเดียวข้าดูเหมือนจะเชี่ยวชาญในมุทรามหาสุริยะมากขึ้นเรื่อยๆข้าแค่สงสัยว่านายน้อยจำศีลนานแค่ไหนแล้ว หลินว่านเอ๋อกล่าวอย่างเฉียบขาดว่า นายน้อยจำศีลมา 20 วัน 3 ชั่วโมงค่ะ นานขนาดนั้นเลยเหรอ เย่เฉินค่อนข้างประหลาดใจ ช่วงเวลาจำศีลสำหรับเขานั้นเหมือนกับความฝันอันยาวนาน เขาหลับฝันและตื่นทำให้ยากที่จะรับรู้หรือจำได้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหน ในชั่วขณะต่อมาเขาไม่สามารถซ่อนความเสียใจไว้ได้ขณะถามหลินว่านเอ๋อว่าท่านคงเหงามากที่อยู่คนเดียวในเขตขั้วโลกนี้ในช่วงกลางคืนขั้วโลกเป็นเวลา 20 วันใช่ไหมครับ สีหน้าของหลินว่านเอ๋อ เต็มไปด้วยความประหลาดใจและตกตะลึงปนกับความรู้สึกบางอย่าง เธอไม่คาดคิดว่าเมื่อเย่เฉินรู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่แล้ว สิ่งแรกที่เขาคิดคือความสงสารเธอ เธอรู้สึกซาบซึ้งใจอย่างมากจึงแสร้งทำเป็นสงบและกล่าวว่า ขอบคุณสำหรับความห่วงใยค่ะคุณชายดิฉันสบายดีตลอด 20 วันที่ผ่านมาค่ะดิฉันมีชีวิตอยู่มาหลายปีแล้วชินกับการอยู่คนเดียวแล้วค่ะ ไม่จริง เย่เฉินพูดตรงๆเพื่อเปิดโปงคำโกหกของเธอ ถ้าเจ้าชินกับการอยู่คนเดียวจริงๆ เจ้าคงไม่รับเลี้ยงเด็กกำพร้ามากมายขนาดนี้ และคงไม่ให้คุณจางอยู่เคียงข้างเจ้าหรอกค่ะ หลินว่านเอ๋อสะดุ้งกับคำพูดเหล่านั้น ดวงตาของเธอแดงก่ำและน้ำตากลอโดยไม่รู้ตัว ความกลัวความเหงาเป็นเรื่องจริง เพราะถึงแม้ร่างกายของเธอจะเป็นของเด็กสาวอายุ 17 หรือ 18 ปีแต่หัวใจของเธอกลับเป็นของเด็กสาวอายุ 17 หรือ 18 ปีทั้งๆที่มีชีวิตอยู่มา 400 ปีแล้ว แม้แต่เด็กสาวอายุ 17 หรือ 18 ปีก็ยังกลัวความเหงาอยู่บ้านคนเดียว นับประสาอะไรกับคนที่เร่ร่อนมาเป็นศตวรรษ รู้สึกว่าน้ำตาใกล้จะไหลเธอจึงหันหน้าหนีเช็ดน้ำตาออกจากเย่เฉินเย่ เฉินอดไม่ได้ที่จะก้าวเข้าไปใกล้ โอบแขนรอบไหล่เธอเบาๆมองแสงเหนือที่หน้าต่างแล้วถามว่า เจ้าบรรลุความเป็นอมตะโดยไม่ต้องฝึกฝนเลย ความเป็นอมตะเช่นนี้คงยากลำบากมากสำหรับเจ้า ร่างกายบอบบางของหลินว่านเอ๋อสั่นไหวเล็กน้อย จากนั้นเธอก็ซบหน้าลองงบนอกของเย่เฉินอย่างเงียบๆแสงเหนือที่สวยงามสะท้อนผ่านน้ำตาของเธอ ดูราวกับความฝันยิ่งกว่าเดิมเธอเผยริมฝีปากเล็กน้อยและพูดอย่างจริงจังว่า ท่านอาจารย์น้อยสำหรับข้าแล้วความเป็นอมตะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นทุกวัน 400 ปีกว่าแสนวันหลายคืนพระอาทิตย์ขึ้นและตกท้องฟ้าสว่างและมืดลงข้าไม่เคยพลาดสักวันเดียวเมื่อเทียบกับผู้ฝึกฝนส่วนใหญ่ที่ใช้เวลาส่วนใหญ่ในการบำเพ็ญเพียรอย่างยาวนาน แม้ว่าพวกเขาจะมีชีวิตอยู่เป็นพันปี พระอาทิตย์ขึ้นและตกที่พวกเขาได้เห็นอาจน้อยกว่าสิ่งที่ข้าได้เห็นเสียอีก เย่ เฉินถึงกับชะงัก เขาคิดว่าการบำเพ็ญเพียร 20 วันของเขาเป็นเพียงความฝันชั่วคราว ในขณะที่เธอต้องอดทนกับความยากลำบาก 20 วันอยู่ที่นี่ มันต้องยากลำบากอย่างเหลือเชื่อสำหรับเธอ เขาไม่คาดคิดว่าหลินว่านเอ๋อจะมองเรื่องนี้ในมุมนี้ การบำเพ็ญเพียร 20 วันและคำพูดของหลินว่านเอ๋อทำให้เขาเข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าทำไมการฝึกฝนจึงเป็นเรื่องที่กินเวลานับร้อยหรือนับพันปี โฆษณา ในความเป็นจริงโชคชะตานั้นยุติธรรมแม้ผู้บำเพ็ญเพียรอาจมีอายุยืนยาว แต่พวกเขาก็เป็นเพียงการชะลอจังหวะชีวิตลงเท่านั้น เหมือนกับเต่าทะเล หากคุณถูกกำหนดให้มีชีวิตอยู่เพียง100 ปี ได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นและตกเพียง 36,500 ครั้งแม้ว่าคุณจะยืดเวลาการชมพระอาทิตย์ขึ้นและตกแต่ละครั้งออกไปเป็น 10 วัน ก็ดูเหมือนนะว่าคุณมีชีวิตอยู่ถึงพันปี แต่ประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นอย่างแท้จริงนั้นมีเพียง100 ปีเท่านั้น เมื่อผู้บำเพ็ญเพียรเริ่มฝึกฝนแล้ว ไม่ว่าชีวิตของพวกเขาจะยาวนานแค่ไหน พวกเขาก็จะสูญเสียความสุขและความทุกข์ที่มนุษย์ควรได้รับ และประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นของการเดินทางไปทั่วโลก เช่นเดียวกับเมื่องอฉางเซิงการหาถ้ำเพื่อฝึกฝนเป็นเวลาหลายร้อยปีคงไม่นำมาซึ่งความสุขมาก นักเมื่องอฉางเซิงมีชีวิตอยู่ถึงพันปี แต่เขาอาจได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นและตกน้อยกว่า 36,500 ครั้งด้วยซ้ำ แม้ว่าการฝึกฝนพันปีจะทำให้เขามีพลังเหนือกว่าคนธรรมดา แต่ก็จะมีประโยชน์อะไร การพลาดความตื่นเต้นมากมายการกลายเป็นฝุ่นผงไปในที่สุดพร้อมกับพลังพิเศษนั้นคงเป็นการสูญเปล่าและทรมาน โชค ดีที่เย่เฉินไม่ได้แสวงหาความเป็นอมตะอย่างแท้จริง แรงจูงใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการฝึกฝนของเขาคือการกำจัดสมาคมทำลายชิงให้สิ้นซากและแก้แค้นให้พ่อแม่ของเขา เมื่อการแก้แค้นสำเร็จแล้วเขาอยากใช้เวลาที่เหลืออยู่สัมผัสชีวิตเหมือนหลินว่านเอ๋อมากว่าที่จะจำกัดตัวเองอยู่กับการฝึกฝนอย่างไม่รู้จบ ทั้งสองยืนอยู่ริมหน้าต่างเป็นเวลานานก่อนที่เย่เฉินจะถอนหายใจเบาๆแล้วพูดว่า ถ้าวันหนึ่งการแก้แค้นของฉันสำเร็จ ฉันจะไม่ปลีกตัวไปอยู่คนเดียวอีกแม้แต่วันเดียว ฉันอยากเป็นเหมือนคุณหญิงหลินไม่พลาดความตื่นเต้นแม้แต่วันเดียว ในขณะเดียวกันห่างออกไปหลายร้อยกิโลเมตรในถิ่นทุรกันดารของแอนตาร์กติกา อูป๋อหลินยังคงสำรวจพิเศษของเขาต่อไป ในช่วง 20 วันที่ผ่านมาเขาได้ค้นหาเบาะแสไปทั่วแอนตาร์กติกา แต่ก็ไม่พบสิ่งที่มีค่าใดๆ เขาคาดเดาว่าสิ่งที่เรียกว่าประตูแห่งการขึ้นสู่สวรรค์นั้น แท้จริงแล้วไม่ใช่รูปแบบใดๆที่ทำให้ผู้คนขึ้นสู่ความเป็นอมตะได้ ทฤษฎีที่ดูน่าเชื่อถือกว่าคือหลังจากสิ้นสุดยุคธรรมสำนักที่ทรงพลังที่สุดบนโลกได้นำผู้ฝึกฝนของตนมายังทวีปนี้เพื่อการต่อสู้ครั้งสุดท้าย ผู้ฝึกฝนบางส่วนได้ขึ้นรถไฟขบวนสุดท้ายเพื่อขึ้นสู่สวรรค์จากที่นี่ ในขณะที่บางส่วนถูกทิ้งไว้บนโลกเพื่อตายอย่างโดดเดี่ยว หลังจากผู้ที่เหลืออยู่หลายชั่วอายุคนตายไป สำนักนั้นก็ถูกกลบหายไปจากโลกบางส่วนออกจากแอนตาร์กติกาไปใช้ชีวิตในโลกมนุษย์ โดยนำตำนานเกี่ยวกับประตูแห่งการขึ้นสู่สวรรค์ไปด้วย หากการคาดเดาของฉันถูกต้องสำนักนั้นจะต้องมีสถานที่ฝึกฝนอยู่ในแอนตาร์กติกา ในฐานะสำนักที่ทรงพลังที่สุดบนโลกก่อนสิ้นสุดยุคธรรมะ มันจะต้องทิ้งมรดกทางด้านเทคนิคการฝึกฝน วัตถุวิเศษและวัสดุชั้นสูงไว้มากมาย หากฉันสามารถค้นพบซากปรักหักพังของสำนักนั้นได้ เส้นทางแห่งการฝึกฝนของฉันก็จะเปิดออกอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามการค้นหาอย่างละเอียดถี่ถ้วนในแอนตาร์กติกาอันกว้างใหญ่ไพศาลนั้นเหมือนกับการหาเข็มในกองฟาง หลังจากค้นหาอย่างไร้ผลและเสียพลังงานไปมากมายกว่า 20 วัน ในที่สุดอูโบหลินก็พบเบาะแสสำคัญ เขาเรียกโคเฮคิคุจิมาถามว่า คุณเป็นนักวิทยาศาสตร์คุณต้องรู้เรื่องแอนตาร์กติกามากแน่ๆใช่ไหม คิคุจิตอบอย่างนอบน้อมว่า ผมอาจจะรู้มากกว่าคนทั่วไปด้วยซ้ำ อูโบหลินถามอย่างลังเลว่า ถ้าผมอยากรู้ว่ามีอะไรอยู่บนพื้นผิวที่ลึกลงไปกว่า 2,000 เมตรใต้แผ่นน้ำแข็งแอนตาร์กติกา คุณคิดว่าจะทำได้อย่างไร คิคุจิถามกลับว่า คุณหมายถึง มีอะไรอยู่ ในที่นี้หมายถึงขนาดโดยประมาณหรือเปล่า ถ้ามันเล็กกว่านั้นเราก็ไม่มีวิธีที่ดีที่จะหามันเจอ อูโบหลินจึงกล่าวว่า ผมอยากหาอาคารกลุ่มหนึ่งที่ฝังอยู่ใต้แผ่นน้ำแข็ง ถ้ามีอาคารหรือสิ่งก่อสร้างที่มนุษย์สร้างขึ้นอยู่ใต้แผ่นน้ำแข็ง คุณมีวิธีใดที่จะหามันเจอหรือไม่ ผมรู้ว่ามันยากแน่นอนในฐานะนักวิทยาศาสตร์คุณมีแนวคิดใดบ้างที่จะแก้ปัญหานี้ได้ ขณะที่เขาพูดอูโบหลินคิดในใจว่า ฉันคิดว่าแม้แต่นักวิทยาศาสตร์พวกนี้ก็คงไม่รู้เรื่องนี้เลย เป็นวิธีที่ดีจริงๆ เมื่อได้ยินเช่นนั้นคิคุจิโคเฮก็พูดออกมาอย่างรวดเร็วราวกับตอบคำถาม 1 บวก 1 เท่ากับเท่าไร ว่า ถ้าเรากำลังมองหาเป้าหมายขนาดใหญ่เช่นกลุ่มอาคาร ก็แค่ใช้เรดาร์น้ำแข็ง การสแกนอย่างรวดเร็วจะบอกได้ว่ามีอะไรอยู่ใต้แผ่นน้ำแข็ง ไม่ต้องพูดถึงชั้นน้ำแข็งบริสุทธิ์ที่ลึกกว่า 2,000 เมตร แม้แต่ชั้นหินที่ลึกหลายพันเมตร ก็สามารถตรวจจับได้โดยใช้การสำรวจทางแผ่นดินไหว โดยการสร้างคลื่นแผ่นดินไหวขึ้นมาเอง โครงสร้างทางธรณีวิทยาภายในรัศมี 10 กิโลเมตร ก็สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน กลุ่มอาคารขนาดใหญ่ที่สร้างขึ้นโดยมนุษย์ก็สามารถค้นพบได้ด้วยวิธีนี้ อูโบหลินประหลาดใจและถามว่าเทคโนโลยีทั้งสองนี้ยากที่จะนำไปใช้หรือครับ คิคุจิโคเฮส่ายหัว ไม่ยากเลยเรามีเรดาร์น้ำแข็งบนยานพาหนะของเรา และที่ฐานก็มีเรดาร์ที่ทรงพลังกว่า และมีระยะการตรวจจับที่กว้างกว่า หากเราจำเป็นต้องใช้การสำรวจทางแผ่นดินไหว ที่ฐานก็มีวัตถุระเบิดและอุปกรณ์สำรวจเช่นกัน สีหน้าของอูโบหลินแสดงออกถึงความตกตะลึง เมื่อนึกถึงความยากลำบากในช่วง 20 วันที่ผ่านมา เขาก็ตบหน้าคิคุจิโคเฮอย่างแรงด้วยความโกรธพลางสบถว่า บ้าเอ้ยทำไมไม่บอกเร็วกว่านี้ถ้าเทคโนโลยีมันดีขนาดนี้